ตาดีอีกแล้วจ้าเจอเมนูใหม่เจ้าแรกในไทยที่บรรทัดทองเธอแกออกจาก
คือ
safe zone เมื่อไหร่แกโดนแน่ที่บรรทัดทองอะเรื่องน้ำหนักนี่ไม่ต้องถามถึงร้านเยอะมาก และฉันก็มาเจอร้านนี้เลยค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามหนึ่งนมนัวข้างลานเจโอเป็นแบบทองม้วนเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชันสับเป็นกรวยทองม้วนใดๆทำเจ้าแรกในไทยนะคะนี่เคลมเลยทองม้วนคือหอมนำมาตั้งแต่ปากทองม้วนนี่คือเขาทำกันสดๆและนอกจากทองม้วนแบบธรรมดาเขามีนี่เลยค่ะที่กำลังดัดทรงอยู่นี้เรียกว่าทองเหมียววิปฝอยละกันคือเมนูเขาใหม่มากยังไม่ได้ติดป้ายชื่อเลยค่ะจะเป็นแป้งทองม้วนกรอบๆหอมๆใส่วิปครีมจุกๆตามด้วยฝอยทองแบบนี้สายหวานบอกเลยชิ้นเดียวถึงที่ความที่แป้งทองม้วนเขาทำสดๆอะทุกคนมันจะหอมอุ่นกรอบและกินกับวิปครีมเย็นๆนะสดชื่นล้างปากจากอาหารคาวได้ดีนักแลหรือใครอยากสดชื่นกว่านี้ไปนี่เลยไอติมกลวยทองม้วนกลวยอุ่นๆ
ค่ะ ทอง กลิ่น ซอย ทอง ค่ะ นี้ แล กล้วย
top มาด้วยไอติมมะพร้าวแล้วก็โรยผงกลับจากทองม้วนอีกทีหนึ่งคือแบบ
กรุบ
the best combo ที่ถูกน้องคือแบบอร่อยรับส่งกันได้ดีมากทุกคนใครมาบรรทัดทองต้องลองร้านนี้เลยทองจำง่ายๆอยู่ตรงข้ามหนึ่งนมนัวได้กินชัวร์ๆไม่มีหลง
ต้อง เหมียว ได้